ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
นายกไม่ละอายใจบ้างเลยครับนะ ที่ไปเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยนะ ในขณะที่กู้ภัยนี่นะก็กำลังขุด ค้นหา นะครับผู้ รอดชีวิต ขุดค้นหานะว่าจะมีใครนะรอดชีวิตไหม เนี่ย ละอายใจมั่งไหมเคยคิดที่จะแบบว่า มีความสำนึกมั่งไหมว่าฉันต้องรับผิดชอบกับประเทศนี้ฉันต้องมีความรับผิดชอบนะ เคยสำนึกมั่งไหม ไอ้เล่นวันเดียวน่ะไอ้เล่นได้เล่นสงกรานต์น่ะถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ นะครับแต่ว่าเล่น2 วัน 3 วันติดเนี่ยมันใช่เรื่องไหม นะถามว่ากันจอมพลังก็ไปเล่นสงกรานต์นะไปเล่น แต่ว่านายกเนี่ยนะสมควรไหม นะครับไปเล่นอยู่เชียงใหม่ม้วนก่อเจ้าไปตะโกนใส่ไหมม้วนก่อเจ้าเนี่ย นะครับ นะสำนึกมั่งไหมมีความสำนึกไหม นะประเทศชาติมันกำลังเจอปัญหาเจออะไรอยู่เราสมควรที่จะไปเล่นไหมเนาะ ถ้าเราไปเล่นเนี่ยนะมันจะเป็นอะไรไหมเนาะ นะครับ เอาแต่คงดูแล้วดูสภาพแล้วก็คงจะไม่ได้คิดอะไรหรอก ดูสภาพนายกคนนี้แล้วก็คงจะแบบ วันๆก็คงจะไม่คิดอะไรมากมายนะเล่นสนุกสนานเนี่ยชิปปิ้วชิปปิ้ว <laughs> นะครับ นะ ในสมองนี่ก็คงจะไม่ค่อยมีความคิดความอ่านอะไรมากมาย ขนาดให้ผู้ใหญ่มาลดน้ำดำหัวได้เนี่ยเธอคงไม่คิดอะไรมากแล้วแหละ ใช่ไหมท่านผู้ชม ให้คนแก่มันลดน้ำดำหัว ให้ลุงพี ให้เสี่ยหนูเนี่ยมายกมือไหว้ท่านนายกแล้วก็ไหว้รดน้ำเนี่ย ถ้าทำขนาดนั้นได้เนี่ยก็คงจะไม่มีความคิดความอ่านที่จะสำนึกอะไรได้แล้ว นะ ทำนะพ่อให้ทำอะไรก็ทำไปอย่างเงี้ย นะน่าจะเป็นอย่างนั้น นะครับ เนี่ยฮะนี่คือนายกประเทศไทยเรา นะ คงจะคาดหวังอะไรไม่ได้มากกว่านี้แล้วเนี่ยฉะนั้นตอนนี้นะครับเศรษฐกิจเนี่ยนะก็กำลังแย่นะ ค้าขายก็แย่น้ำก็ท่วมตอนนี้ นะก็อย่าไปหวังพึ่งเลยนะนายกตอนนี้หวังพึ่งอะไรไม่ได้ไม่งั้นคนจะทำกระแสนี่มาเหรอง้อลุงตู่คิดถึงลุงตู่อ่ะ ใช่ไหม ไม่งั้นคนจะวัยรุ่นจะแห่ง้อลุงตู่เหรอใช่ไหมมอบดอกไม้ให้ลุงตู่อะไรให้ลุงตู่ถามว่าลุงตู่ไหมลุงตู่ก็เล่นลุงตู่ก็เล่นวันเดียว นะ นะครับลุงตู่ก็เล่นวันเดียวเท่านั้นแหละไม่ได้เล่น2 วัน 3 วันติดอ่ะ <laughs> นะครับไปง้อลุงตู่ดีกว่านะโอ้นะตอนนี้ไปง้อลุงตู่กลับมาดีกว่าให้ลุงตู่กลับมาเป็นนายกดีกว่า ปล่อยให้อุ๊งอิ๊งบริหารอย่างเงี้ยโอ้โห ไม่ไหว นะครับตายกันทั้งประเทศนะ โอ้
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ